สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อวิจิตราสุวรรณกูฏค่ะ
ครับ
เป็นลูกสาวของเจ้าของสวนลิ้นจี่วารินชำราบค่ะ
ครับ อ่าผมขออนุญาตแทนตัวเรียกคุณพี่ว่า
พี่อ้อค่ะ
พี่อ้อ พี่อ้อเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าที่นี่เป็นสวนลิ้นจี่
เป็นสวนเดิมทีเนี่ยจะเป็นสวนมะม่วง เป็นสวนมะพร้าวมะอ่ามะพร้าวมะขามหวาน
ครับ
แล้วหลังๆมาคุณตาก็เลยเลือกลิ้นจี่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือเหมือนกับปลูกพืชอย่างอื่นมาก่อน
ใช่พืชอย่างอื่นก็ปลูกก็ได้ผลผลิตดีมากเลยค่ะแต่
แล้วตอนนี้ยังยังอยู่ไหมฮะ
ยังไม่มีไม่มีค่ะ เพราะว่าตลาดตอนช่วงนั้นเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
พอเราปลูกได้เยอะๆ แล้วตลาดก็วาย
อ๋อ
ค่ะ เพราะตอนนั้นมันสมัยนู้นมันไม่ค่อยมีการโฆษณาอะไรเท่าไหร่อะ
อ่าปลูกมานานหรือยังครับ
ปลูกมาได้ประมาณสี่สิบปีค่ะ
สี่สิบปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับโอ้นี่ปลูกมานานมาก
ค่ะนานมาก
นะฮะแล้วที่เราทำเนี่ยเป็นสวนลิ้นจี่เนี่ยใช้พื้นที่
อ่าตอนนี้ลิ้นจี่มีทั้งหมดห้าร้อยต้น ใช้เนื้อที่ประมาณสามสิบไร่ค่ะ
ห้าร้อยต้น สามสิบไร่
ค่ะ เฉพาะลิ้นจี่ค่ะ
โอ้ถือว่าใช้พื้นที่เยอะมาก
ค่ะ ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ
นะฮะ แล้วตัวที่คุณตาปลูกหรือคุณพี่ปลูกเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรฮะ
เขาเรียกว่าพันธุ์ค่อมค่ะ
พันธุ์ค่อม
ค่ะ
มาจากทางภาคเหนือ
อ่าคุณตาเอาพันธุ์มาจากทางจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วค่ะ
สมุทรสงคราม อ๋อ
สมัยนู้นเนี่ยที่อุบลเราไม่มีลิ้นจี่ค่ะ
ครับ
ไม่มีลิ้นจี่ มีแต่บักแงวค่ะ
มักแงว
ค่ะ บักแงวคุณตาก็เห็นทำไมลิ้นจี่มันหน้าเหมือนตาเหมือนบักแงว
อ๋อ
คุณตาก็เลยไปหาดูว่า เอ๊ะ ลิ้นบักแงวปลูกได้
ครับ
ลิ้นจี่ก็น่าจะปลูกได้ มันน่าจะใกล้เคียงกันค่ะ
ครับ ฮะ
นั่นคือจุดประกายคุณตาค่ะ
อืมแล้วที่ปลูกมานี่เนี่ยคือเรามารับช่วงแทนคุณพ่อถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ คุณตาตอนนี้อายุ แปดสิบสี่
แปดสิบสี่แล้วนะครับ
นะคะ ค่ะก็ ก็เป็นที่ปรึกษาให้เราว่าต้องทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ย ทางเราก็
อืม
อ่า ดูแล อ่า รักษาต้นไม้ให้สะอาด รักษาสวนให้
ครับ
ให้ร่มรื่นนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำตลาดให้เพื่อนๆมาชมค่ะ
ครับปกติแล้วเนี่ยลิ้นจี่เนี่ยเขาจะปลูกได้หรือว่าโตในพื้นที่หรือจังหวัดที่มีอากาศเย็น
ส่วนมากลิ้นจี่เขาชอบอากาศเย็น
ครับ
พอปีไหนอ่ะที่มีอากาศหนาวจัดๆเรียงกันเลยนะคะประมาณ
ครับ
สองสาม อาทิตย์เนี่ย รู้เลยว่าปีนั้นลิ้นจี่ออกแน่
อ๋อ
ค่ะ ออกแน่ๆค่ะ
ครับก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของลิ้นจี่เนี่ยเราส่งขายหรือว่าทำตลาดทางไหนครับ
เมื่อสมัยก่อนที่เราปลูกใหม่ๆนะ คุณตาก็จะรู้แค่ตลาดไทย
ตลาดไทย
ก็จะมีพ่อค้าเนี่ย ตลาดไทยเขาจะมารับเป็นคันรถ รถ รถใหญ่ๆอะ รถ รถกระบะนะคะ
ครับ
ประมาณ สองตัน สามตัน สิบตัน แล้วแต่แต่ละคัน
ครับ
สองสามคันเรียงกันแต่ละวันนะคะ
ครับ
หลังๆมา อ่า เริ่มมี Facebook เริ่มมีการสื่อสารที่มากขึ้น
อ่ามีโซเชียล
เราก็เลยค่ะเราก็เลยว่าน่าจะเป็นลักษณะเชิญท่องเที่ยวน่าจะสนุกกว่าก็เลยเปิดเป็นเชิงท่องเที่ยวมาค่ะ
อ๋อเป็น อ๋อ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรว่างั้น
ใช่ใช่ค่ะค่ะแล้วก็
อ๋อ แล้วผลตอบรับดีไหมฮะ
ก็ดีค่ะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยคือเราเปิดปีละหนึ่งครั้งครั้งละประมาณแค่เดือนเดียวหลังจากนั้นเราก็จะปิดสวนแล้วก็ดูแลของเราไปอะค่ะ
เปิดเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
ค่ะหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ
แล้วผลตอบรับที่ลูกค้ามาเนี่ยดีไหมฮะ
ค่ะ ดีค่ะมาทุกวันค่ะตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะเพราะว่าอากาศช่วงเป็นช่วงเมษาก็จริงแต่ว่าในสวนเนี่ยจะเป็นร่มรื่นค่ะเพราะว่า
อืม ครับ
ลิ้นจี่พอต้นมันโตสี่สิบปีเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นอุโมงค์อะค่ะ
ครับ
นะก็จะไม่มีแดดค่ะค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้ที่ดูแลเนี่ยเราเราปลูกเป็นลักษณะอินทรีย์หรือว่าปลูกโดยโดยพ่นยาสารเคมีครับ
อินทรีย์เท่านั้นค่ะเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ที่นี่
เป็นอินทรีย์ทั้งหมดเลยใช่ไหม อ๋อ
อ่าแล้วก็อาศัยที่นี่นะคะก็ก็เป็นอินทรีย์
อ๋อที่นี่เป็นเป็นเป็นลิ้นจี่อินทรีย์
ค่ะอินทรีย์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเก็บให้ทัน
อ๋อ
แล้วเวลาสมมุติว่ามีมีช่วงของแมงวันทองมาแล้วก็จะมาล่อแมงวันทองไว้นะก็จะไม่ฉีดยาไม่พ่นยาก็จะล่อเอาค่ะ
ครับ อืม เราใช้ใช้วิธีแบบไหนฮะ
อ่าคุณตาจะใช้อ่าอ่าพวกสารพ่นนะคะไว้ในขวดนะก็จะไปห้อยช่วงจังหวะของการการล่อนี่จะช่วงลิ้นจี่กำลังจะเริ่มสุกค่ะ
อ๋อ ครับ
นะคะก็จะมีเวลาของเขาอยู่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะห้อยไว้ตามต้น
อ่านอก ครับนอกจากแมลงวันทองแล้วมีมีศัตรูพืชอย่างอื่นไหมฮะ
อืม ไม่มีนะคะมีแต่เพราะว่ามันจะเร็วมากลิ้นจี่นี้เดือนหนึ่งก็จะวายแล้วค่ะ
อ๋อแล้ว อ๋อแป๊บเดียว
ใช่ค่ะก็คือก็ดูแลทั่วไปน้ำ
อ๋อ
ปุ๋ยธรรมดาค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านที่ ทราบแล้วก็อยากจะมาแวะเที่ยวชมก็ต้องรีบหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะปลูกถ้าคนที่สนใจปลูกก็ก็มาจอง
นะฮะ ครับ
นะคะจองได้เลยจองที่หน้างานได้เลยค่ะค่ะ
อ๋อ จองอ่าอย่างนี้แสดงว่า
จองจองพันธุ์ค่ะ จองจองนี่หมายถึงจองกิ่งพันธุ์นะคะ
อ๋อจองกิ่งพันธุ์ครับ
อ่าแต่ถ้าถ้า อ่าถ้าเป็นลูกเนี่ยก็ให้มาเที่ยวชมแล้วก็ซื้อไปได้เลยหรือบางคนอยากเก็บเองก็ได้ค่ะใส่ถุงแล้วก็มาชั่งได้ค่ะ
อ๋อ ครับ ปกตินี่ขายหมดไหมแต่ละฤดูกาล
หมด หมดค่ะ
หมดใช่ไหมฮะ
หมดหมดทุกวัน
แล้วเริ่มเปิดมาเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ย นานหรือยังฮะกี่ปีแล้ว
เปิดมาประมาณเกือบ เกือบเกือบเจ็ดปีแล้วนะคะ
เกือบเจ็ดปีแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือมีคนมาตลอดทุกปี
มาทุกปีค่ะเพราะว่าบางปีลิ้นจี่ก็จะไม่ออกลูกนะเมื่อก่อนเนี่ยจะออกปีเว้นปีแต่ช่วงเนี้ยสามปีติดแล้วค่ะ
อืม อ๋อ
ออกสามปีติดกันเลยอะค่ะ
อืม ก็ในส่วนที่อย่างอย่างที่คุณพี่แนะนำเมื่อครู่เนาะครับ อ่าสภาพอากาศมีผลไหมฮะต่อการออก
มีค่ะ
ผลผลิต
อ่าลิ้นจี่ถ้าช่วงของเดือนเดือนเดือนธันวา ถ้าเรารู้สึกว่าหนาวละหนาวจัดๆเนี่ยลิ้นจี่เขาก็จะเริ่มแทงยอด
ครับ
แล้วก็ดอกเนี่ยอันนี้คือมีผลมากคือเรื่องอากาศเย็นแล้วก็ พันธุ์ค่อม
ครับ
อากาศเย็นแค่ประมาณเนี้ยของอุบลเราเนี่ยก็ออกลูกค่ะ
อืม
ค่ะก็คือต้องพันธุ์นี้ถ้าพันธุ์อื่นไม่แน่ใจ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วรสชาติของเขาเนี่ยเป็นเป็นลักษณะยังไงครับเป็นเปรี้ยวหรือว่าเป็นหวานหรือว่าเปรี้ยวอมหวานครับ
อ่า หวานออกหวานนะคะออกหวานอมอมเปรี้ยวนิดๆแล้วก็เนื้อเนื้อจะแห้ง
อ๋อ เนื้อแห้ง
นะและเย็น
ไม่ได้ฉ่ำเหมือนของทางทางพื้นที่อื่น
ไม่ไม่มีน้ำค่ะจะแห้งแกะออกมานี่แห้งกรอบเลยค่ะแล้วก็เนื้อจะเย็นค่ะ
อ๋อปก ครับปกติเราเห็นแต่อ่าเวลาฉีกฉีกเปลือกออกเนี่ยมันจะมีน้ำ
ค่ะ ฉ่ำน้ำใช่ไหมที่ฉ่ำน้ำเพราะว่าอาจจะไว้หลายวัน
อ่าฉ่ำน้ำอ๋อ
ค่ะคือลิ้นจี่เขาก็จะมีความสดเนาะ
ครับ
พอนานๆเข้าเขาก็จะเริ่มหดตัวพอหดตัวน้ำมันก็จะอยู่ในในเปลือกนั่นแหละค่ะ
อืม อ๋อแสดงว่าของเราเนี่ยเป็นประเภทที่ไม่ฉ่ำน้ำ
ความฉ่ำ ค่ะคือคือถ้าสดสดก็คือแห้งเลยค่ะสองสามวันนี่สบาย
อ๋อครับ อ๋อดีมาก ครับ
ก็คือพอเป็นอินทรีย์ปุ๊บเนี่ยมันจะแห้งและจะแข็งเลยเปลือกก็จะหุ้มเลยมันจะไม่ฉ่ำน้ำเท่าไหร่ค่ะ
ครับแล้ว สามารถเก็บไว้ได้หลายวันไหมครับ
เป็นอาทิตย์นะคะแต่อาทิตย์นี่หมายถึงว่าเปลือกเขาจะดำเลยนะคะเพราะว่าเจอผิวออกซิไดซ์ค่ะมันก็จะดำแต่ข้างในเนื้อก็เหมือนเดิมนะก็ไม่มีน้ำสักเท่าไหร่ค่ะ
เป็นอาทิตย์ อ๋อ อ๋อครับครับ ครับ ครับ อืม
ก็ตามตามนั่นก็เพราะเป็นอินทรีย์
ครับ
ค่ะ
ตอนตอนนั้น ตอนที่ปลูกประมาณประมาณสี่สิบปีมาแล้วนะ
ครับ
สี่สิบปีมาแล้ว มีต้นหนึ่ง
ครับ
เขาเอาพันธุ์มาจากเชียงใหม่แถวเชียงใหม่เขาเข้าเหนือ
ครับ
พันธุ์เขาว่าพันธุ์โอเฮียโอเฮียเนี่ย แล้วก็ ไปเห็นต้น ต้นที่เขาปลูกเนี่ยมันแรงบ้านเราแต่ก่อนนี่มีแต่ต้นบักแงว
ครับ
<laughs> บักแงวเดียวต้นบักแงว
ครับ
เราไปเห็นเห็นต้นจริงโอ้มันดก ดกจริงๆนะดกต้นจริงโอ้โหไม่เคยเห็นที
อืม ครับ
เพิ่งมาเห็นต้นจีเนี่ย
ครับ
ดก ก็เลย ซื้อเขาเขา เขาซื้อซื้อเพราะร้อยกิ่งมาร้อยกิ่งสมัยนั้นนะ
ครับ
แต่ก็มา มาปลูกปลูกแล้วมันก็ ลูกดีลูกดกเหมือนเดิมเลย
ดกดีใช่ไหมครับ
ครับครับก็เลยขยายอีก
ครับ
จนจน เป็นเป็นร้อยต้นอ่ะ
ครับ แล้ว เห็นการเจริญเติบโตภูมิใจไหมครับในการ ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง
โอ้ผมภูมิใจมาก
แล้วลักษณะการที่คุณพี่ปลูกเนี่ยเหมือนปลูกระยะห่างพอสมควรเนื่องจากว่าตัวต้นเนี่ยลำต้นของเขาเนี่ย
อืม ค่ะ ใช่ใช่
ต้นใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ระยะห่างที่คุณพี่ปลูกเนี่ย
ค่ะ
ประมาณห้าเมตรถึงสิบเมตรได้ไหมฮะ
อ่า คุณตาเขาทำการศึกษา
ครับ
ก่อนที่จะปลูกเนาะว่าลำต้นแค่ไหนมันจะอยู่ได้กี่ปี แล้วมันจะขยายซ้ายขวาออกกี่ปี
ฮะ ครับ
เขาก็เลยเลือกไว้ที่แปดเมตร ระยะห่างแปดเมตรเพราะว่าต้นเขาใหญ่เท่าต้นมะม่วงอะค่ะมาเพราะฉะนั้นระยะแปดเมตรนี่คืออ่ากิ่งก้านใบชนกันเนี่ยสวยเลยกำลังดีไม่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 เบียดมาก
อ๋อแปดเมตร อ๋อ ครับ อืม
ถ้าเกิดถ้าเบียดอยากได้หลายต้นแต่เบียดกันมันก็ทำให้ลูกออกไม่เยอะ
อ๋อใช่ใช่
อ่ะถ้าแปด แปดปีแล้วมันขยายใหญ่ขนาดนี้แล้วอยู่ได้ถึงสี่สิบปีก็ยังอยู่ได้ได้อยู่เนี่ยมันก็คุ้มกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ ครับ อ๋อสี่สิบปีแสดงว่าลิ้นจี่พันธุ์เนี้ยหรือว่าที่คุณพี่ปลูกหรือคุณพ่อปลูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีอายุยืนนานพอสมควร
เรามองภาพแล้วเนี่ยน่าจะอยู่เกือบร้อยนะตอนนี้สี่สิบปีเนี่ยพออ่าพอเราเห็นว่าเขาแก่ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มตัดค่ะตัดแค่แค่ระดับหนึ่งสองเมตรนะคะ
เกือบร้อยเลย ครับ ครับ ครับ
คือถ้าจะไม่มีใบเหลือเลยนะคะเราลองทดสอบแล้วนะคะ
อ๋อ คือตัดที่โคนต้น
พอ ตัดเลยค่ะขึ้นมาประมาณแค่เมตรสองเมตรก็พอเสร็จแล้วฝนมารอบเนี้ยใบแตกเลยค่ะ
ครับ อ๋อ
ไม่มีตาย
แล้วใช้ระยะเวลานานไหมครับ
มหัศจรรย์มาก
เวลา
ประมาณ
เวลาเราตัดโคนต้นแล้ว
ก็คือพอเราตัดเราต้องรู้นะคะคือตัดช่วงก่อนฝนอ่าพอตัดปุ๊บเนี่ยฝนมาปุ๊บเดือนหนึ่งสองเดือนปุ๊บเนี่ยแตกเลยค่ะก็ทนเลยอยู่ได้เลยค่ะ
อืม ครับ อืม แล้ว ใช้เวลาหลายปีไหมที่เขาจะขึ้นมาเท่าเดิม
อืมพอขึ้นมาใหม่ก็ประมาณสามปี
สามปี
ก็เหมือนปลูกใหม่เลยค่ะแต่
ก็ไม่นานมาก
ค่ะแต่โคนเขาจะแข็งแรงมากเพราะว่าลำต้นมันใหญ่ใช่ไหมคะมันอาหารนี่ใช่อาหารนี่สมบูรณ์ออกมาทีปุ๊บเดี๋ยวไปดูค่ะว่าที่เราตัดไว้อะค่ะ
อ๋อ มีฐานรากที่แข็งแรงมาก ครับ ครับ
มันคือไม่ต้องดูแลไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรมากเลยน้ำก็แทบจะไม่ให้เพราะว่าข้างล่างเขาหากินเองได้หมดแล้ว
อืม อ๋อแสดงว่าอ่าการให้น้ำก็ไม่ได้เปลือง
ไม่เปลืองเลยค่ะ
คือรากเขาชอนชัยไป
ค่ะไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องรดเลย
คือรอใช่รอผลผลิตอย่างเดียวกับฝน
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อครับแล้วทีนี้ในส่วนของอาหารของเขา
ค่ะ ค่ะมีปุ๋ย
เป็น ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเป็นหลัก
เป็นหลัก
ค่ะ
แล้วมี
ใส่แค่ปีละสองครั้ง
มีพวกปุ๋ยปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ด
เคมี สิบห้าสิบห้าสิบห้า
อ๋อเป็นสูตรเสมอเลย
ใช่ค่ะได้เลย
แค่นั้น
ค่ะ
กับปุ๋ยอินทรีย์
ใช่ค่ะได้ค่ะ
จบเลย อืม
เลี้ยงง่ายค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็สรุปว่า
พันธุ์นี้นะเฉพาะพันธุ์นี้ค่ะ
อ๋อเฉพาะเฉพาะพันธุ์นี้
ค่ะที่เราทำมาแล้วได้ผลค่ะคนที่มาส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่มาทานนะแล้วก็ลูกค้าที่มาสั่งกิ่งไว้ว่าเขาดูว่าบางทีเขาไปซื้อกิ่งข้างนอกเขาไม่แน่ใจว่าใช่พันธุ์นี้หรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
มาจากสวนนี้หรือเปล่าแล้วก็ออก
ฮะ
ออกลูกจริงหรือเปล่าอะค่ะรสชาติแบบนี้ที่เขาชอบไหมอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมาเพื่อ
เออ ครับ
อืม เอามาทานหรือก็เอาไปขยายอะไรเงี้ย
ครับแต่ว่าก็ดูแลง่ายนะครับ
ค่ะ ดูแลง่ายค่ะ
น้ำก็ไม่ต้องให้อะไรมากแล้วก็ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยทั่วไป
ไม่ต้องน้ำใช่ใช่ใช่คือพอเขาโตแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนมะม่วงเลยค่ะค่ะอืมคือคิดเลยว่าเวลาเราเลี้ยงต้นลิ้นจี่พันธุ์เนี้ยเหมือนเลี้ยงมะม่วงอะค่ะ
อ๋อ แต่ว่าการให้ผลผลิตเนี่ยเขาออกผลให้เนี่ยให้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียว
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรเสริม
แต่ว่าก็ต้องรีบเพราะว่าวาย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่ง
จะวายเร็วมาก ครับ
ค่ะแต่เขาจะสุกไม่พร้อมกัน ก็ดีตรงเนี้ยแต่ละต้นก็สุกไม่พร้อมกัน
ฮะ ครับ
ต้นหนึ่งก็สุกไม่พร้อมกันค่ะใช่ก็ก็เราก็ค่อยๆอ่าเอาเอาอ่าตัดนะต้องตัดเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่เด็ดนะคะต้องฟันต้นเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ฟันกิ่งแล้วก็ห้อยลงมาค่ะก็
อืม
ทิ้งไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่อีกค่ะ
ครับ ถ้าเกิดมีคนที่สนใจยังไม่เคยมา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากมา สวนที่นี่มามาเยี่ยมชมมาทานมาซื้อ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำหน่อยครับ
ค่ะ คือถ้ามาจากวารินนะคะ ให้มาที่เส้นมออุบลนะคะ
วิ่งวิ่งตรงมามออุบลเลย
ค่ะ แล้วก็จะเจอโค้งบัววัดก่อนก่อนถึงมออุบล
ครับ โค้งบัววัด
ให้ไปยูเทิร์น
ครับ
นะคะ ประมาณอ่ายูเทิร์นประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ จะมีป้ายเข้าสวนลิ้นจี่เข้ามาประมาณกิโลหนึ่งค่ะมาตามป้ายเลยค่ะ
ครับ ครับ อ่าแล้วในส่วนของถ้าเกิดอยากจะสั่งหรือว่า จะซื้อแต่ว่าไม่มีเวลามาเอง
ค่ะ
ต้องสั่งทางช่องทางไหนได้บ้างครับ
อืม อ่าคือเรามีปัญหาเรื่องเรื่องเวลาส่งแล้วเนี่ย การขนส่งไม่ตรงเวลาทำให้ลิ้นจี่ไม่สวยเราก็เลยตัดปัญหาไปว่าถ้าลูกค้าสั่งก็คือให้โทรมาสั่งนะคะแล้วก็จองไว้แล้วก็จะเตรียมไว้ให้แล้วให้ใครมารับเอาที่สวนเลยดีกว่าค่ะจะได้อร่อยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ อืม ครับ ครับ แล้วติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าเพจของสวนลิ้นจี่
สวนลิ้นจี่เลยนะฮะ
สวนเห็ดวารินชำราบค่ะ
สวนลิ้นจี่สวนเห็ดวารินชำราบนะครับ
ค่ะมีเพจนะคะมีเบอร์โทรมีแผนที่ให้ดูค่ะค่ะ
ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวยังไงก็จะฝากไว้
ค่ะ
ด้านข้างนี้เนาะ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ถ้ายังไง วันนี้นะครับ ต้องขอบคุณพี่อ้อนะครับเป็นอย่างสูงนะครับท่านเจ้าของสถานที่นะครับที่ ให้โอกาสนะครับทางช่องเกษตรจิปาถะนะครับมา มาเที่ยวมาชมนะครับมาพาทุกท่านมานะครับยังไม่เคยมานะครับหรือไม่รู้ว่า สวนลิ้นจี่ที่อุบลก็สามารถปลูกได้นะครับ ก็มาได้นะครับตามที่ได้แจ้งไว้หรือขึ้นไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ